ตรงนี้วิวกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย โอ้ยวิวดีจัง เราจะไปถ่ายตรงไหนนี่ ตอนนี้เราเจอจุดเช็คอินแล้วฮะ ไป ขึ้นมาเลยจ้ะ ขึ้นมาเลย มาขึ้นมา ได้ ชันละ จอดตัวทางชันพอดีเลย เดี๋ยวข้างหน้าก็ ไปถ่ายเด้
ลงได้เหรอ
ไม่น่าจะได้
อันนี้ไม่ได้
คนลงก่อนเดี๋ยวเขาเอารถไปแอบก่อนเถอะครับ ลงเลย <laughs> พื้นหล่มไม่พ้น เดี๋ยวเราจะไปจอดตรงนั้นนะ อ๋อ จริงๆถ้ารู้พื้นถนนมันก็ไปได้เลย ไปได้อยู่ <laughs> พื้นแข็งอยู่ เอาเนื้อเป็นพื้นโคลนน่ะ ขึ้นมาเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวพาไปอยู่ตรงนู้นเข้ามาดิ มา เลย เร็วๆ <laughs> ไหน เราบอกมาถ่ายรูปแป๊บเดียวมันเป็นไรหรอกเข้ามา เนี่ยจอดตรงนี้ก็พอเนาะ เพราะว่าข้างในเดี๋ยว มันนั่นอีกเลย เอ๊ะ ลงเลย ที่ตกมาแล้วเดี๋ยวหาที่แอบก่อน ถ้าได้นะแดง โอ้ยวิวสวยครับวิวสวย <laughs> ตรงนี้วิวกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย โอ้ยวิวดีจัง เราจะไปถ่ายตรงไหนนี่
อยากจะไล่หมอกเธอก็ไปยืนตรงนั้นแล้วเธอก็ถ่าย
เดี๋ยวขอไปไล่หมอกกันนะฮะ ขออนุญาตฉี่แถวๆนี้ได้ไหม อะไรนะ บรรยากาศดีมากๆเลยครับผม <coughs> ขออนุญาตเข้าสวนของเขาไม่รู้จะโดน ไล่หรือเปล่านะ <laughs>